สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับ กับผมนะครับเก่ง พรพ่อโสธรนะครับเนาะผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่พี่ๆนะครับเนาะ มาชมพระส่องพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับมาพบเจอกันอีกสักคลิปนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับพอดี ว่างๆนะครับเนาะพักผ่อนเมื่อคืนก็เขาดาวนะพี่ๆนะครับก็ ว่างๆเนาะ เพลียๆก็ว่างๆก็มาชมพระกันนะครับเนาะ อีกสักองค์หนึ่งนะครับเนาะเป็นพระที่ผมว่า พระดีน่าใช้นะครับเนาะมวลสารดีนะครับพิธีดีนะครับเนาะ แล้วก็เกจิปลุกเสกก็ดีนะครับเนาะกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมนะ เป็นนะครับพระหลวงพ่อปานนะครับวัดโคกเสือนะครับปี ศูนย์ห้านะเพื่อนพี่นะครับเนาะพระศูนย์ปีศูนย์ห้านะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับผมก็พระรุ่นนี้นะครับเนาะ น่าคือน่าใช้ตรงที่นะครับเนาะมวลสารดีนะครับเนาะแล้วก็เนี่ยผงอุดดีนะ เพื่อนพี่นะครับเนาะเพราะใช้เนี่ยครับดินเก่ากับผงเก่านะพี่นะครับดินเก่ากับผงเก่าของหลวงพ่อปานนะครับเนาะแล้วก็มาสร้างใหม่ มาสร้างแบบทำบุญนะครับที่วัดโคกเสือนะครับเนาะปีศูนย์ห้านะครับแล้วก็เอาเกจิที่ เป็นเหมือนสายศิษย์นะครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคแล้วก็สหสหธรรมิกนะครับเนาะของหลวงพ่อปานนะครับที่ยังมีอายุอยู่ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับเนาะคือในยุคนั้นนะครับก็มีหลวงพ่อจงนะเพื่อนพี่นะครับเนาะ มีหลวงพ่อจงนะครับที่เป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับแล้วก็ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับที่มาร่วมปลุกเสกนะครับเนาะพระรุ่นนี้นะครับผมนี่นะครับ ก็เดี๋ยวนี่นะครับเนาะ ผมพาชมเดี๋ยวผมพาซูมในโทรศัพท์ ดูนะพวกนี้นะครับก็ก่อนอื่นนะพี่นะมาดูนะครับ มาดูแนวทางการเล่นหาก่อนนะครับเนาะ เอาหาย พระรุ่นนี้นะพี่นะเล่นหาสากลนะครับเนาะเล่นหาทั่วไปนะครับเห็นไหมครับนะเว็บยูนะครับเนาะ เว็บยูเว็บอะไรเล่นหาทั่วไปนะครับนะนี่นะครับผมเว็บยูนะครับเว็บท่าพระจันทร์นะครับเนาะนะครับจีพาเล่นหาทั่วไปครับนะใช้ได้สบายใจแน่นอนนะครับผมนะดีๆพระเห็นไหมครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ นี่นะนะครับมีลงหนังสือด้วยนะครับผมเนี่ย เดี๋ยว นี่นะครับ นะครับพิมพ์ไก่หางพวงนะครับเนาะวัดโคกเสือนะครับหลวงพ่อปานนะครับผม นี่นะครับก็ ก็ดูแนวทางการเล่นหาเสร็จนะครับก็เดี๋ยวก็อย่างที่ผมบอกไปนะนี่นะเนาะ ประวัติของพระรุ่นนี้นะครับเนาะ นะครับสร้างเมื่อปี ศูนย์ห้านะพี่นะเนาะนะครับ สร้างเมื่อปีศูนย์ห้านะครับเนาะก็คือทำบุญที่ ที่วัดโคกเสือนั่นแหละนะครับเนาะก็ ใช้นะพี่นะ ใช้ ดินเก่านะครับเนาะดินเก่าผงเก่าผงอุดเก่านะครับเนาะของหลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโคนะครับเนาะ มาทำนะครับแล้วก็ เชิญหลวงพ่อจงนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเนาะมาร่วมปลุกเสกนะเป็นพี่นะครับ นี่นะครับ ก็ดูนะ นะครับแต่ผมนะครับนะดูเนื้อหานะครับเนาะปีศูนย์ห้ามัน เนี่ยมันสบายสบายอยู่แล้วนะ <laughs> พี่ เนาะก็อย่างว่านะครับเนาะเห็นไหมครับถึงยุคสบายสบายอยู่แล้วนะครับเนาะ แต่ผมอยากจะให้เพื่อนพี่นะครับเนาะที่ ที่อยากจะเก็บจะใช้สายนี้นะครับเนาะก็นี่นะครับเนาะ ที่ผมใช้ดูแล้วกันนะพี่นะครับที่ผมใช้ดูแล้วกันนะครับเนาะก็คือผงอุดนะพี่ดูนะครับ ผงอุดนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเนาะเป็นผงอุดเก่านะพี่นะเห็นไหมครับ ต้องมีอย่างนี้นะครับเนาะไม่ใช่ขาวแง่แก่นะพี่นะครับดูดีๆนะครับเห็นไหมครับ นะครับผมไม่สะดวกจะลงกล้องนะเห็นนะครับนะดูอย่างนี้ก็พอเห็นไหมครับเนาะเห็นธรรมชาติความเก่าไหมครับ ผงอุดเก่านะครับเนาะแล้วก็ธรรมชาติของพระปีศูนย์ห้านะครับเนาะต้องดูให้เป็นเนี่ยเห็นไหมครับ ก็เขาก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับเนาะใช้ผงอุดของหลวงพ่อปานเก่านะครับกับดินเก่านะครับเนาะ มาทำมวลสารนะครับเนาะสร้างใหม่นะครับ สร้างใหม่แล้วก็ให้หลวงพ่อจงหน้าต่างนอกนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเนาะ ปลุกเสกทับไปอีกนะนี่นะดูนะครับเนาะเนี่ย คืออยากจะบอกกันนะครับนะว่านะดูให้ผงอุด เป็นเก่าๆอย่างนี้นะครับผมนะเห็นไหมครับ ที่ใช้ดูแล้วกันนะวันนี้นะ เห็นทั่วๆไปนะครับผมไม่รู้ว่าดีไม่ดีนะครับส่วนมากจะผงอุดขาวๆนะที่ผมเจอทั่วๆไปนะครับก็ ก็เลยไม่ได้เอามาทำคลิปกับพี่ๆนะครับเนาะพอดีมาตากมาเจอนะนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยมาเจอผงอุดที่เนี่ยนะครับที่ตามหานะครับเห็นไหมครับนะเนี่ย ผงอุดต้องเก่านะพี่ๆนะ ผงอุดก็คือผงอุดผงของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับนะที่ท่านเหลือๆไว้นะครับเนาะแล้วก็เอามาทำพระกันนะครับผมนะแล้วก็ดูอ่ะนะครับ ดูพิมพ์พระนะครับพี่นะเห็นไหมครับ พิมพ์พระเนื้อหานะก็อย่างที่บอกนะครับพระปีศูนย์ห้านะครับเนื้อหาเขา ถึงสบายๆนะครับนะวิธีการสร้างก็แบบเก่านะพี่เห็นไหมครับคูดนะครับ นะครับกดแล้วก็เอาคูดนะนี่นะดูรอยหินกิ้งนะครับนะ เห็นไหมครับนะ ปาดนะนะครับนะ ไม่ใช่คูดนะครับปาดนะครับกดพิมพ์เอามือโป๊ะโป๊ะโป๊ะนะครับแล้วก็เอาไม้ปาดนะครับ รอยหินกิ้งนะครับก็คือสร้างย้อนยุคนะพี่นะแต่เขาก็คือ ใช้ดินเก่านะพี่นะดินเก่าผงเก่าแล้วก็วิธีการสร้างแบบเก่านะครับก็เลยเจาะรูอุดผงนะครับอย่างที่บอกนะครับนะ เอาดูผงกันดีๆนะพี่นะคืออยากให้ดูนะครับผมนะ นี่นะครับผงเก่าจะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมครับนะ นี่นะครับผม นะนะครับ ก็ ที่มาแนะนำนะครับอยากให้ คือถ้าเจอนะครับเนาะอยากให้หามาใช้ก็คือนะครับเนาะได้ดิน มวลสารของหลวงพ่อปานวัดบางวัดบางนมโคนะครับเนาะที่ที่เอามาทำมวลสารนะครับแล้วก็ได้หลวงพ่อจงปลุกเสกนะครับเนาะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกนะครับก็คือเกจิสายอยุอยุธยาหลายๆท่านนะครับแล้วก็สายศิษย์ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับเนาะที่ไป ไปร่วมกันเสกกันนะวันนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ ดูนะครับผม นี่นะครับ ดูอีกทีนะครับเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าดู ถ้าถ่ายกับแดดกับแบบไม่แดดอะไรจะชัดกว่านะพี่นะก็ดูแล้วกันนะพี่นะอ่ะ นะครับนี่นะครับเนาะ อ่ะนะครับผม นี่นะผงอุดนะครับคือเน้นอยากให้ดูผงอุดนะครับผมนะ นี่นะครับ ดูนะครับนะ เห็นไหมครับไขๆเลยนะครับเนาะเก่าๆกันเลยนะครับเนาะ ที่เจอก็คือ คลิปที่ผมลงนะครับผม ยังไม่เคยเอาหลวงพ่อปานวัดโคกเสือมาลงนะครับเพราะมันไม่เจอองค์ที่ ที่เข้าที่เข้าตาผมละกันนะบางทีส่วนมากก็จะเป็น จะเป็นไอ้เนื้อไอ้เนี่ยขาวๆนะพี่นะผงอุดขาวๆนะครับนะก็คือ ผงอุดอย่างนั้นคือผมส่วนตัวผมไม่ชอบละกันนะพี่นะก็ ก็ส่วนตัวละกันนะครับแต่ผมชอบเนี่ยนะครับผงอุดอย่างนี้นะครับผม ผงอุดอย่างนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับนะมวลสารเก่านะพี่นะ มวลสารเก่านะครับเนาะเนาะ มวลสารเก่าเอามาสร้างใหม่มันก็ต้องมีความเก่าอะนะครับเพราะมันเป็นมวลสารเก่านะครับผมพูดง่ายๆอ่ะเป็นพี่เนี่ยพูดง่ายๆก็เหมือนหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับผมนะปีสองแปดใช่ไหมครับเนาะ พระสร้างใหม่นะปีสองแปดนะครับแต่ทำไมเนื้อหาเขาจัดล่ะถูกไหมครับ เพราะเขาเอาพระพวกเทวรูปอะไรที่อยู่ในใต้ฐาน ใต้ฐานซุกซุกชีนะครับที่ขุดเจอถูกไหมครับ นะครับโลหะเก่ามาหลอมใหม่มันก็ต้องเก่านะครับแต่ที่มันแยกได้ที่มันแยกได้เพราะอะไรธรรมชาติไงครับเนาะขี้บงขี้เบ้าขี้เบ้าอะไรมันมันไม่ไปมันไปไม่ได้ไม่มีนะ ก็คือนะครับมวลสาร เก่าแต่เอามาสร้างใหม่นะครับถูกไหมครับ มันก็รอยตะไบมันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับขี้เบ้ามันก็ไม่ใช่นะครับที่ผมจะเน้นตลอดนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเครื่องรางนะครับหรืออะไรก็ช่างนะพี่นะมันก็ต้องดูรอยตะไบถูกไหมครับนะ นะครับเขี้ยวเสือหลวงปานอย่างเงี้ยแกะเขี้ยวแกะเสือนะครับเนาะเขี้ยวเสือมันก็ต้องเก่าถูกไหมครับแกะมันก็ต้องเก่านะครับต่อให้เขี้ยวเสือมันเก่ามันรอยแกะใหม่ยังเป็นแบบเป็นเสี้ยนอยู่เลยมันก็ไม่ใช่คือผมพูดถูกไหมครับนะครับ นะครับ เนี่ยแหละครับมันก็คือธรรมชาติองค์รวมของการดูพระนะพี่นะยิ่งธรรมชาติพวกนี้นะครับเนาะถ้า ถ้าใครแบบชอบเครื่องรางนะครับเนาะต้องต้องแบบให้ความสำคัญเลยนะ นะครับเพราะอะไรไม่ได้นะเนาะเครื่องรางนะครับมันเป็นงานทำมือนะครับมันเป็น handmade นะครับพี่เขาดูศิลป์นะครับจะมาดูเฮ้ย มันต้องเหมือนองค์นี้นะเว้ยมันต้องเหมือนองค์นั้นนะเว้ยนะครับเหมือนน่ะระวังให้ดีนะครับเหมือนจะเก๊นะพี่นะเพราะอะไรนะครับงานทำมือมันไม่มีบล็อกพี่นะครับเนาะถูกไหมครับ นะครับมันมีความคล้ายได้นะครับแต่มันไม่เหมือนนะพี่นะก็เหมือนง่ายๆนะพระปิดตาโบราณไอ้พิมพ์ที่ปั้นไอ้ปั้นเส้นยันนะพี่นะเห็นไหมครับ เซียนยุคเก่าเขายังบอกเลยถ้าเหมือนกันต้องมีเก๊องค์หนึ่งถูกไหมครับเพราะมันเป็นงานทำมือนะครับบางคนก็ตีความไม่ออกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้นะเว้ยมันต้องเหมือนมันมันไม่ใช่นะครับเครื่องรางยิ่งเครื่องรางอะความเหมือนบางทีมันใช้ไม่ได้เลยนะครับผมถึงบอกเครื่องรางธรรมชาติสำคัญนะครับผมนะ นะครับก็คือนะครับเขี้ยวนะครับเหมือนงาหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะ งาเก่านะครับเนาะงาเก่าใช่ไหมครับงาเก่าแกะก็ต้องเก่านะครับเนาะศิลป์ก็ต้องใช่นะครับมันก็แค่นั้นนะนะ นะครับแล้วยิ่งมีลักมีอะไรมันก็จบง่ายนะครับมีธรรมชาติการใช้มาเสริมอีกนะครับ มันก็ยิ่งจบง่ายนะครับมันก็ยิ่งสบายใจนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะ ก็ ว่างๆนะพี่ๆนะก็นั่งคุยกัน นี่นะครับเนาะวันพักผ่อนนะครับผม ก็ผมจะกลับ จะกลับวันที่สามนะครับนะดูต้นพริก <laughs> ต้นพริกนะครับเนาะก็วิถีชาวบ้านนะครับแกก็ปลูกไปเรื่อยนะพี่นะ พริกเนี่ยนะครับกอไผ่นะครับเนาะปลูกไปกินหน่อไม้นะพี่นะเนาะ อันนั้นก็ยุ้งข้าวนะนะครับข้างคอกงัวนะ ข้างหลังข้างหลังอึ๊บ ข้างหลังนั้นก็เป็นสวนนะพี่นะสวนที่สวนผักเห็นไหมครับต้นมะละกงละกอเดี๋ยวนะ ผมพาไปดูเดี๋ยวค่อยเดินมาเอาผักก็ได้นะครับ ก็เป็นวิถีพอเพียงนะพี่นะไม่เน้น เขาไม่ได้เน้นขายนะครับบางทีมันโตเยอะไม่ทันเขาก็เอาไอ้โต๊ะเอาเก้าอี้นะครับไปวางไว้ตรงนู้นนะครับแล้วก็ติดป้ายว่าแจกฟรีนะครับ เอาวางไว้ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาหยิบนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับก็เป็นนี่ ก็เป็นสวนครัวนะครับเนาะสวน ป่านะครับมีอะไรอันนั้น ตะลิงปิงนะครับนะ นะครับตะลิงปิง แล้วก็เนี่ย นะครับ นี่นะ นะครับก็ธรรมชาติบ้านนานะพี่นะ จริงๆไอ้ตรงนั้นน่ะนะครับจริงๆเขา ที่ถมไว้นะครับถมไว้ที่แรกว่าจะสร้างบ้านนะพี่นะ นะครับที่ทำคอกงัวใหม่อีกอันหนึ่งครับที่เป็น นูนๆตรงนู้นนะตรงคอกงัวนู้นเอาเพื่อนพี่นะ พอดีตรงนี้เวลาเจอฝนมันแฉะนะครับเขาก็เลยไปทำเพิ่มตรงนั้นนะ เห็นไหมครับที่ถมๆไว้นะครับ ที่ถมไว้ตรงตรงนั้นนะครับนะตรงคอกงัวนู้นนะ จริงๆคุยกันไว้ที่แรกว่า จะทำบ้านนะพี่นะแล้วเวลากลับมาเที่ยวบ้านจะได้แบบมี มีบ้านนอนนะครับผมนะ มีบ้านนอนอะไรเงี้ยแต่โอ้โหนะครับปีหนึ่งกลับบ้านสองครั้งพี่นะกลับบ้านสองครั้ง แล้วใครจะดูแลนะครับเนาะพ่อแม่แกก็แก่แล้วนะครับก็เลย ก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรบอกยังไม่สร้างนะพี่นะ นะครับ พอดีมันมีไม้เนี่ย ไม้เหลือด้วยเนี่ยมั้งไม้เก่าแกนะครับแกก็เลยว่าจะทำให้ตอนนั้นนะครับก็เลยบอกยังไม่เอานะครับเนาะ เหมือนเพิ่มภาระให้แกนะเพื่อนพี่นะครับนะกวาดเช็ดถูบ้านเนี้ยนะครับปีกลับสองครั้งเนี่ยกลับทีละสี่ห้าวันหกวันนะนี่ก็ เสียดายบ้านนะครับเสียสร้างให้เก่าเฉยๆนะครับนะ ก็โอเคนะเพื่อนพี่นะเนาะชมบรรยากาศกันนะครับ บ้านไร่ไปนานะพี่พี่นะแล้วก็พูดคุยทักทายกันนะครับผม เพื่อนๆพี่จะได้เออเห็นวิวทิวทัศน์แบบ เขียวๆนะครับสบายหูสบายตานะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนพี่ๆนะครับเนาะ เช่นเคยนะครับเนาะที่แวะรับชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามกันมาตลอดนะครับผมนะแล้วก็ฝากเพื่อนพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะ ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ